ดูบรรยากาศนะครับ ท้องไร่ท้องนาเด้อครับเด้อ จะให้เบิ่งนะครับ ไปเรื่อยๆ ครับผม บรรยากาศท้องนาเด้อครับเด้อ ข้าวกำลังแต่สวย ข้าวกำลังแต่สิท้องเด้อครับเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นข้าวสิท้องแล้ว สิท้องแล้วครับช่วงนี้ โอ้ ปลาพี่น้อง ปลา ปลามันก็สิลงพี่น้อง น้ำมาแต่ไสคือหลายแท้วะ เป็นจั่งใดครับบรรยากาศ ณ บรรยากาศเคยบอกร่ำไม่รวย บรรยากาศสวยงามครับผม หาบรรยากาศจั่งซี้บ่ได้อีกแล้วครับพี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้ยะนาง หาปุ๋ยมาใส่ข้าวอีกก่อนนะพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยไม่ค่อยมี บรรยากาศตามท้องไฮ่ท้องนาครับพี่น้อง มาเบิ่งการดักปลานะครับ ถูกวิธีบ่ ปลาลงบ่บัดนี้ งูหลายคักพี่น้องเอ้ย หลายแท้ <laughs> หลายแท้ครับผม คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนครับผม